ก็สวัสดีค่ะนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องความประทับใจใช่ไหมคะ ก็เปิ้ลประทับใจในส่วนของตัว Target อะค่ะนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่บำรุงสายตานะคะ เพราะว่าในส่วนตัวของเปิ้ลเองเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่สายตาสั้นมาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ม สามอะค่ะ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะ เป็นคนที่สายตาสั้นสั้นเยอะด้วยนะคะ ประมาณ สองร้อยนะคะ ลบสองร้อย แต่ก็คือดูแลตัวเองมาเรื่อยๆนะคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะ แต่ว่ามันก็คือช่วยได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ก็ได้มารู้จักกับตัว Target นะคะ ที่บริษัท Successmore ค่ะ เป็น บริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมจำหน่ายในเรื่องของอาหารเสริมอะค่ะ ซึ่งตัว Target เนี้ยนะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยบำรุงเรื่องของสายตาทำให้สายตาเราดีขึ้น เปิ้ลก็ได้ลองรับประทานนะคะ พอมาดูส่วนผสมแล้วก็เออน่าศึกษา น่า น่า น่าทานนะ เพราะว่าเราศึกษาแล้วปุ๊บส่วนผสมของเขาเนี่ยคือเป็นตัวที่แบบว่าเราเราหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดนะคะ แต่ว่าคือมันเป็นตัวที่สำคัญที่บำรุงดูแลในส่วนของสายตาของเรานะคะ เปิ้ลก็เลยได้ลองรับประทานดูนะคะ ก็ทานมาประมาณสิบเม็ดอะค่ะนะ ก็ประมาณสัปดาห์นะคะ สัปดาห์กว่าๆก็ มีความรู้สึกว่าจากสายตาของเราเนี่ยนะคะ ที่มองระยะไกลเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสนะคะ เวลาเวลาดูทีวีจะดูใกล้มากนะคะ ห่างประมาณแค่เมตรเดียวเองนะ แต่จริงๆแล้วหลักการก็คือมันต้องห่างประมาณหกเมตรใช่ไหมคะ ในการที่จะดูทีวี แต่ว่า ตอนนี้ดูดูใกล้มากเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ เคยทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยนะคะ ก็คือ ทำอยู่กับออฟฟิศก็คือจะอยู่หน้าจอคอมตลอดนะคะทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตประจำวันก็คือโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูตลอดใช่ไหมคะ ห่างไม่ได้เลยหลายๆคนก็คือก็จะเป็นโรคตัวนี้อยู่นะคะ ก็ ตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงด้วยนะคะ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา บางทีเนี่ยเรามีความรู้เลยว่าเออเราเดินออกข้างนอกนะคะ ไปเจอแสงเนี่ยนะคะ ก็ก็รู้สึกแสบตานะคะ นอกจากที่จะมองไม่เห็นไม่ได้โฟกัสแล้วเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยแสบตาด้วยนะคะ พอรับประทานเข้าไปแล้วนะคะ กินเข้าไปแล้วประมาณสิบเม็ดเนี่ย รู้ได้เลยนะคะว่าสายตาของเราเนี่ยคือมันมันไม่ต้องกระพริบบ่อยๆนะคะ ก็คือไม่ต้อง คือสู้สามารถที่จะสู้แสงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะได้โฟกัสด้วย ทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยใส่แว่นตา ทุกวันนี้ไม่ต้องใช้แว่นตาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลย ก็เลยลองทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ ถึงตอนปัจจุบันนี้นะคะ ก็ ประทับใจตัว Target มากๆค่ะนะคะ ตัวนี้อยากให้ลองค่ะ ลองดูนะคะ